สวัสดีครับ อยู่กับ krubom อีกเช่นเคยนะครับ กับ trick การใช้ Canva ครับ วันนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของการนำเข้าจากสื่อต่างๆนะครับ จากโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ วิธีการทำได้นะครับ ด้วยวิธีการไปที่ปุ่มแอปครับผม แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ค้นหานะครับ เลื่อนไปจะเขียนว่านำเข้าสื่อของคุณนะครับ ตรงนี้จะมีการนำเข้าสื่อของเราอยู่นะครับ ให้เราดึงมาจาก Facebook ละกันอ่ะผมจะลองดึงมาจาก Facebook ครับ ผมคลิกลงที่ไป Facebook ครับ เขาจะไปทำการเชื่อมต่อกับ Facebook ของเราครับ แล้วก็จะดึงภาพที่เราอัปโหลดจาก Facebook ขึ้นมาแบบนี้เลยครับ โอ้โห ง่ายมาก งั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนกลับไปดูที่ Facebook ของผมนะ ว่าผมลงอะไรไปบ้างนะครับนะกดไปที่ Facebook แล้วก็ไปที่ Facebook หน้าของผมนะครับ ก็ที่เป็นคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นมานะครับ จะขึ้นมาในส่วนของตัวรูปภาพเห็นไหมครับ รูปภาพที่ผมขึ้นขึ้นไว้นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่เราอัปโหลดไว้นั่นเองครับ ก็จะมีขึ้นมาในตัวของ Canva ด้วยเห็นไหมโอ้โห มาเต็มแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ